ทุกท่านครับ หากท่านต้องการความสำเร็จในชีวิตเนี่ยท่านจะต้องมี mindset ที่เรียกว่า growth mindset ครับ ซึ่งเป็นสาระสำคัญจากหนังสือเล่มนี้ครับ ผมได้อ่านแทนทุกๆท่านนะครับ หนังสือเล่มนี้ซึ่งเขียนโดยศาสตราจารย์คารอล เอส ดเวกผู้เชี่ยวชาญด้านเรื่อง mindset นะครับ หากต้องการความสำเร็จกรุณาฟังสั้นๆ แล้วท่านจะรู้ว่าท่านจะทำอะไรสำเร็จได้ด้วย growth mindset ครับ คำว่า growth mindset หมายความว่าอะไรครับ mindset หรือระบบคิดเนี่ย mindset แปลว่าระบบความคิดความเชื่อที่ส่งผลต่อพฤติกรรมที่จะทำให้คนมีพฤติกรรมเป็นอย่างไรนั้นพูดง่ายๆ คือคิดอย่างไรทำอย่างนั้นนะครับ mindset ระบบคิดอย่างหนึ่งของคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยผมอยากจะยกตัวอย่างให้พวกเราได้เห็นนะครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีพยาบาลที่อยู่แผนก ICU ผู้ป่วยเด็กนะเล่าให้กระผมฟังว่าเขาได้พยายามที่จะเสนอผู้บริหารของเขาเนี่ยที่จะไปทำ ICU ของเด็กที่บ้านครับ เนื่องจากว่าเขาเป็นพยาบาลอยู่แผนก ICU แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งที่วินิจฉัยได้ว่าน่าจะต้องนอนอยู่ ICU เช่นนี้นานหลายปีครับ เพราะฉะนั้นเธอก็คิดว่าจะทำยังไงให้ผู้ป่วยคนนี้ไปอยู่บ้านของผู้ป่วยเอง โดยที่เซตบ้านผู้ป่วยนั้นให้เป็น ICU ให้ได้ พร้อมทั้งสอนพ่อแม่ของผู้ป่วยให้สามารถให้การพยาบาลเหมือนพยาบาลใน ICU ให้ได้ หัวหน้าก็ปฏิเสธ 2 ครั้ง 3 ครั้ง จนในท้ายที่สุดเขาก็บอกว่าเขาจะทำยังไงยังไงอธิบายสุดท้ายนะครับ ได้รับการอนุมัติครับ เธอจึงเริ่มประสานงานสร้าง ICU ที่บ้านของเด็กครับ แล้วก็สอนพ่อแม่ของเด็กว่าการให้การพยาบาลดูแลผู้ป่วยเด็ก ซึ่งอยู่ใน ICU นั้นควรทำอย่างไรและทำอะไรบ้าง เธอประสบความสำเร็จมากครับ จนกระทั่งในที่สุดก็เกิด ICU ที่บ้านของเด็กได้จริงๆครับ และเป็นครั้งแรกในแวดวงของการพยาบาลก็ว่าได้ที่พยาบาลสามารถประสานงานสร้าง ICU เด็กได้ที่บ้านของผู้ป่วยเอง โดยได้รับความร่วมมือจากพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนั่นเองครับ เธอได้รับรางวัลและได้รับการชื่นชมมากมายครับจาก ICU เด็กครั้งนี้นะครับ นั่นคือเธอเป็นคนที่มี Growth Mindset นั่นเองครับ Growth Mindset ถ้าไม่มี Growth Mindset เนี่ยจะไม่สำเร็จเลยครับ Growth Mindset มีสิ่งที่สำคัญอยู่ 5 ข้อครับ ข้อ 1 คือคนที่มี Growth Mindset หรือระบบความคิดแบบหัวก้าวหน้าเนี่ยจะมองดูว่า ทุกอย่างเป็นพรแสวงไม่ใช่เกิดจากพรสวรรค์นะครับหมายความว่าทุกอย่างที่เป็นความรู้ความสามารถของตนนั้นเกิดจากการแสวงหาความรู้และลงมือทำใช่ไปปักใจว่าเป็นพรสวรรค์ถ้าหากมองว่าจะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้สำเร็จเกิดจากพรสวรรค์แล้วเนี่ยพรแสวงและความวิริยะอุตสาหะก็จะไม่มีครับนั่นคือลักษณะข้อหนึ่งของคนที่มี Growth Mindset นะครับต่อไปข้อ 2 คนที่มี Growth Mindset หรือมีระบบคิดแบบก้าวหน้าจะมองว่าทุกอย่างท้าทายใช่ใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆครับมองทุกอย่างเป็นเรื่องท้าทายมองเป็นหาเป็นโอกาสพัฒนาว่าเกิดปัญหาอะไรปัญหานี้หรือโอกาสพัฒนาอันนี้เนี่ยเราจะหาวิธีป้องกันแก้ไขได้ยังไงแล้วก็จะค้นพบระเบียบปฏิบัติในการแก้ไขได้ต่างๆนานานะครับนั่นคือลักษณะที่2ของคนที่มีวิธีคิดแบบหัวก้าวหน้าหรือมี Growth Mindset ครับต่อไปข้อ 3 ครับคนที่มี Growth Mindset จะทำงานอย่างมุ่งมั่นฟันฝ่าใช่หาข้ออ้างไปวันๆครับดังนั้นการเจอปัญหาคนที่มี Growth Mindset หรือมีระบบคิดแบบหัวก้าวหน้านั้นจะดีใจครับว่าเราได้เจอความท้าทายการเจอปัญหาคือความท้าทายแล้วก็จะมีวิธีสู้กับปัญหาหาวิธีการต่างๆนานาเพื่อเอาชนะปัญหาให้ได้นั่นเองครับเช่นเดียวกันตามมาด้วยข้อ 4 ครับคนที่มี Growth Mindset จะมองว่าทุกอย่างคือการเรียนรู้ใช่ความล้มเหลวครับจะไม่ใส่ใจต่อความล้มเหลวแต่จะใส่ใจว่าความล้มเหลวนั้นคือได้เรียนรู้และได้พยายามแล้วและไม่ไปทำสิ่งที่ล้มเหลวนั่นเองนะครับเช่นกับคนที่ประสบความสำเร็จเยอะมากในโลกแห่งความสำเร็จเนี่ยเขาจะมองว่าความล้มเหลวคือการเรียนรู้และได้เรียนรู้ขึ้นมาเรื่อยๆจากความล้มเหลวไม่ไปทุกอกทุกใจกับความล้มเหลวแต่มองว่าคือการเรียนรู้เรียนรู้และเรียนรู้นั่นเองครับต่อไปข้อสุดท้ายของคนที่มี Growth Mindset คือชอบฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ครับเพราะจะนำคำวิพากษ์วิจารณ์เหล่านั้นมาปรับปรุงแก้ไขไม่ไปนั่งทุกอกทุกใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานานะครับแต่จะเก็บคำวิจารณ์เหล่านั้นมาวิเคราะห์ว่าข้อดีคืออะไรข้อเสียคืออะไรแล้วจะพัฒนาให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับนั่นคือลักษณะ 5 ประการของคนที่มี Growth Mindset นะครับดังนั้นกรณีตัวอย่างของพยาบาลที่อยู่ ICU เด็กที่กระผมได้เล่ามาแต่ต้นเนี่ยถ้าเธอไม่มีคุณลักษณะของคนที่มีความคิดก้าวหน้าหรือ Growth Mindset 5 ข้อดังที่กล่าวมาเนี่ยยากมากที่จะกระทำได้สำเร็จนะครับก็จะท้อแท้ไปตั้งแต่ได้รับการปฏิเสธจากหัวหน้าครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แล้วนะครับนั่นหมายความว่าใครก็ตามที่จะทำอะไรแล้วประสบความสุขและสำเร็จเนี่ยจะต้องมี mindset แบบ Growth Mindset นั่นเอง Growth Mindset ขอย้ำนะครับว่า Growth Mindset จะต้องมีลักษณะ 5 ประการนั่นคือมองว่าความเก่งคือพรแสวงใช่พรสวรรค์ชอบความท้าทาย ใช่อยู่ไปวันๆทำงานอย่างมุ่งมั่นฟันฝ่าใช่หาข้ออ้างชอบการเรียนรู้ใช่มองว่าล้มเหลวชอบฟังคำวิจารณ์ใช่หลบเลี่ยงนะครับนั่นคือ5ข้อสำคัญของคนที่มี Growth Mindset และมีความคิดของความก้าวหน้าครับหากท่านมี5ข้อนี้และทำอย่าง5ข้อนี้ท่านจะเป็นคนที่ประสบความสุขและประสบความสำเร็จได้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขและสำเร็จในชีวิตทุกท่านครับขอบคุณมากสวัสดีครับ